อ่อมซี้นใส่ผักคราดพี่น้อง นี่ นะ ผักคราดบ้านเฮานะครับ เอาสิหาลูกโดดก่อน ลูกโดดบ่เห็น นี่ ลูกโดด ครับพี่น้อง มาแซ่บๆ นำกันครับ เช้าบวกเที่ยง สองคาบรวมกัน พี่น้องเอ้ย ย้อยสดๆ อื้อหือ นัวครับ
แป๊บนึงนะ ไม่ได้ถ่าย
อื้อหือ ลูกโดด
ไปก็เด้อ
ไปใส่ไป ไป ตูดก่อนพี่น้อง ลูกโดด ลูกโดดนี่ขึ้นขนาด นี่ครับ คลิปนี้ก็เลียวๆ ไปเลยเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้เฮ็ดขั้นตอนวิธีการทำให้พี่ให้น้องเบิ่งครับ มาฮอดก็คุยเลยเด้พี่น้อง โอ้ ผักคราดนี่ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย สมุนไพรบ้านเฮาเนาะ นี่ นี่ กับลูกโดด อื้อหือ กับข้าวเหนียวฮ้อนๆ นี่พี่น้อง อ๋อ ลูกโดดเต็ม หาแต่ลูกโดดหลายเป็นจั่งใด นี่ครับ โอเคครับพี่น้อง ขออนุญาตซัดต่อเลยพี่น้องเด้อ ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปจนจบครับ ขอให้มีสุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ครับ ถืกหวยรางวัลที่ 1 ครับ งวดหน้านี่ ครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาพี่น้องไปด้วยคำนี้ครับ นี่ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ อื้อหือ นัวครับ